ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ Channel TAPaco ครับ กับเกม Ragnarok X Next Generation นะครับผม แต่ละวันนี้นะครับเราจะมา test การ์ดกันอีกแล้วครับ การ์ดที่เราจะ test นะครับก็คือการ์ดชุนะครับผม อยู่ไหนล่ะการ์ดชุนะ นะครับ การ์ดชุนะคือใส่เพื่อเพิ่ม P.ATK ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ คราวนี้ทำไมผมถึงใส่ เพราะว่าผมไม่มีมาริสเฟีย และ ตัว Vitata เนี่ยถามว่าดีไหม คือมันเป็นการ์ดราคาถูกที่ค่อนข้างดี แต่ตอนนี้มันเริ่มมีปัญหากับผมในการลงร้อยชั้น เพราะมันทำให้การใช้ SP เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเยอะมากนะฮะ ผมเลย plan ว่าอาจจะเปลี่ยนการ์ดนะฮะ Vitata ออก แต่คราวนี้ก็ไหนๆก็ไหนๆก็เราก็ต้องทำการ์ดชุนะอยู่แล้วนะครับ คราวนี้เราลองมา test ดูว่า ถ้าหากเราเปลี่ยนเอาค่า P-Pen ออกไป แล้วใส่การ์ดชุนะเข้ามาแทน มันจะเป็นยังไงบ้างนะ โอเค เริ่มแรกนะครับผม เนื่องจากว่าเราเป็นการ test ในลักษณะประหยัดนะครับ อุปกรณ์ที่ตอนนี้ไม่มีการ์ดอยู่ก็คือนะครับแหวน Whispering ของผมนะครับ เนี่ยถอดอันนี้เขาแพนว่าสายยาวครับผม โอเค คราวนี้นะครับเราต้องการเทียบกับค่า P-Pen ที่แตกต่างกัน ถ้างั้นผมขออนุญาตถอดในส่วนของมาดูออกนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามา ดู status ตอนนี้ผมก่อนหลังจากที่ถอดมาดูออกไปเนาะ ก็ P.ATK จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งสามเก้าหนึ่งสาม นะครับ โอเค นะฮะ P-Pen นะครับ จะเป็น สามสี่เจ็ดสี่ นะครับ บวกกับ สามแปดแปดศูนย์ สามสี่เจ็ดสี่ บวก สามแปดแปดศูนย์ ก็จะจะราวๆประมาณ สองเจ็ดสาม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Final P Damage Bonus ตอนนี้อยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่ำเตี้ยเลียดินมากครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่แว่นนะฮะที่มันเป็นการ์ด P-Pen การ์ดเดนิโลเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันเพิ่ม P-Pen เนี่ยที่ หกเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ แล้วลองดูว่ามันแตกต่างกันยังไงเนาะ โอเคนะฮะ แว่นตานี้กับการ์ด Vitata นะครับ มันเทียบเท่ากันเนาะ เริ่มจากเดี๋ยวเราจะใช้ skill นะครับ ห้า skill หลักของเรานะฮะ ที่มันมักจะมีผลแปรผันไม่เหมือนกันนะ เอามาลองดูกันครับ ต่อมานะครับ เราจะทำเหมือนว่าเราใส่การ์ด Vitata เข้าไปโดยการใส่แว่นครับ แว่นเดนิโล สวมใส่เลย ตอนนี้ Final P-Pen เราเพิ่มขึ้นมาอีกหกแล้วนะครับ หลังจากที่เรา test การ์ดเดนิโลไปแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาใส่ชูนะกันนะครับ เสียบการ์ดเข้าไปที่ Whispering ฟึบนะฮะ ถามว่ามันไปเพิ่มตรงไหน มันเพิ่มตรงๆที่ตรงนี้ครับ Attack พื้นฐานนะครับ เพิ่มขึ้นมาประมาณ สี่ร้อย นะครับผม มาดูว่า สี่ร้อย มีผลต่อ skill เยอะขนาดไหน เรามาลองดูกันครับ โอเค ตอนนี้เครื่องประดับของผมนะครับ เป็นเหมือนตอนเซตเริ่มต้นแล้วนะครับผม เอ่อ คราวนี้ผมจะลอง test โดยใช้ มาดุกนะครับ เพื่อเทียบกับมาริสเฟีย เนื่องจากผมไม่มีมาริสเฟียเนาะ เออ นะฮะ เราจะลองใส่มาดุกเข้าไปนะ เพื่อเทียบว่าระหว่างเราใส่นะฮะ Vitata ชูนะ หรือว่าใส่มาริสเฟีย อันไหนมันจะ work กว่ากันนะ โอเค ผมขออนุญาตใส่มาดุกก่อนนะครับผมคราวนี้นะครับ เรา test ด้วย skill เดิมครับ โอเค คราวนี้ก็ได้ค่ามาครบแล้วครับผม เรามาลองดูที่ตารางนะครับ เดี๋ยวผมตารางขึ้นให้นะครับ แล้วผมก็จะแสดงในส่วนของพวกค่า Final P Pen Final P Damage Bonus แล้วก็ P Attack นะ ขณะที่เรา test เนาะว่าได้เท่าไหร่นะครับ เรามาดูกันในส่วนของ Damage ดิบก่อนนะครับผม Damage ดิบเนี่ยมันมองค่อนข้างยาก แต่ก็พอมองเห็นได้ว่า ตัวที่ค่อนข้างแรงกว่าคนอื่นก็คือการใส่มาริสเฟีย หรือว่าที่ผมใช้การ์ดตัวแทนคือการ์ดมาดุกเนาะ อืม มันทำ damage ได้สูงกว่านะครับ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็น Vitata และกลายเป็นว่าชูนะเบาสุดเลยนะครับ คราวนี้เรามาลองมาดูที่เป็นเปอร์เซ็นต์ครับ เมื่อเทียบกับการที่ไม่ใส่การ์ดทั้งสามใบนี้เลยนะ ปรากฏว่า การ์ดชูนะเนี่ยที่มันเพิ่ม เอ ที เค ต้อง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันทำให้ damage มันสูงขึ้นมาแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เอง เมื่อเทียบกับ Vitata และเทียบกับ มาริสเฟียครับ แต่พอไปมองในมุมของ Vitata เทียบกับมาริสเฟียแล้วเนี่ย damage มันเพิ่มขึ้นมา มันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะ ไอ้ที่เยอะแบบเห็นได้ชัดมันจะกลายเป็น Soul Destroyer เหมือนเดิมนะครับ เพราะ Soul Destroyer มีผลทะลุ Defense นะครับผม โอเค ถ้างั้นผมก็ plan ว่าผมคงไม่ใส่ไม่ได้ใส่การ์ดชูนะนะครับ และ plan ที่บอกว่าจะใส่การ์ดชูนะสามใบเพื่อลด Vitata ทำให้การใช้ SP ลดน้อยลง คงเป็นไปไม่ได้ครับผม เพราะมันลดลงมาเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์กว่าๆเลยอะเออ นะครับ โอเคครับผม ก็บทสรุปก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ครับ นอกจากนี้มันยังมีปัจจัยอื่นๆอีกนะครับผม อันนี้ผม test กับเอ็กกาตัวเดียวตัวเดิมนะครับ แล้วก็มันยังมีปัจจัยอื่นๆเรื่องของการ์ดอื่นๆ อย่างเช่นการ์ดธาตุหรืออะไรพวกนี้ แต่ผมไม่ได้เคลือบพิษนะ จริงๆมันไม่น่าจะมีผลอะไรครับ ถ้าหากว่าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับผม และติดตามคลิปดีๆนะครับ ที่ผมจะเอามาโชว์ในต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ครับ